ชาวเน็ตแซวนักข่าวโรมาเนียหมอบลงกับพื้นขณะรายงานข่าวในอิสราเอล คุณเจริญสุขนั้นได้โพสต์คลิปที่มีนักข่าวสาวรายหนึ่งเนี่ยได้รายงานข่าวในอิสราเอลนะคะโดยระบุข้อความว่านักข่าวสาวชาวโรมาเนียที่อิสราเอลเนี่ยต้องก้มลงกับพื้นขณะรายงานข่าวโดยบอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงจรวดของกลุ่มฮามาส ชาวเน็ตค่ะก็แซวว่าถปน.มีทุกประเทศ CNN ก็ครั้งหนึ่งแล้วที่ยูเครนบริบทคนรอบข้างเนี่ยผู้คนใช้ชีวิตชิลมากคุณนักข่าวคะคุณสร้างคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยช่วยกลับไปเรียนการแสดงดีไหมคะจากกรณีที่มีการสู้รบครั้งใหญ่ระหว่างอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์นะที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็มีภาพและข้อมูลมากมายนะคะปรากฏบนโลกออนไลน์นะคะและในจำนวนนี้เนี่ยก็มีไม่น้อยที่ถูกพบว่าเป็นข่าวปลอมหรือว่าคลิปปลอมนะคะโดยเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็เป็นวันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเนี่ยมีกำหนดการเยือนกรุงเทลอาวีฟนะคะเพื่อหารือร่วมกับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์และก็วิกฤตมนุษยธรรมในฉนวนกาซาที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้นะคะแม้ว่าทางการของสหรัฐเนี่ยจะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมเดินทางเยือนอิสราเอลก่อนแล้วนะคะแต่ท่ามกลางสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องเผชิญความเสี่ยงระหว่างการเยือนหลังจากแอนโทนีบลิงเคนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยได้แถลงขณะเยือนอิสราเอลว่าประธานาธิบดีโจไบเดนสหรัฐเนี่ยมีกำหนดการเดินทางเยือนอิสราเอลนะคะเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวและก็สนับสนุนต่ออิสราเอลนะคะที่มุ่งหมายจะกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ยก็พยายามที่จะหาหนทางบรรเทาวิกฤตมนุษยธรรมในฉนวนกาซาที่ร้ายแรงขึ้นในทุกๆนาทีเลยนะคะโดยทางสื่อตะวันตกหลายเจ้านะคะก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตว่านอกจากเป็นการเยือนช่วงสงครามที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักนี่ยังเป็นการเยือนที่มีเดิมพันสูงมากของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งความเสี่ยงแรกเนี่ยเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้นำสหรัฐนะคะเนื่องจากสถานการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่อย่างดุเดือดขณะนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่บริเวณฉนวนกาซาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะหรือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือติดกับเลบานอนที่ต้องเผชิญการโจมตีเหมือนกันนะคะจากกลุ่มเฮสบุลเลาะห์นะคะแต่แล้วก็กลุ่มฮามาสเนี่ยก็ยังโจมตีทางอากาศยังพื้นที่อื่นบนเขตแดนอิสราเอลเช่นกันอย่างเช่นกรุงเทลอาวีฟเนี่ยส่วนความเสี่ยงด้านของความปลอดภัยนะคะสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเมื่อทั่วกรุงเทลอาวีฟเนี่ยดังไปด้วยเสียงไซเรนเตือนภัยว่ามีขีปนาวุธมุ่งไปที่นั่นนะคะในช่วงเวลาเดียวกันกับที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยกำลังร่วมประชุมกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูและก็คณะรัฐมนตรีด้านสงครามนะจนต้องรีบลงไปหลบภัยในบังเกอร์เป็นเวลา 5 นาทีก่อนที่จะกลับมาประชุมต่อนะคะแต่ล่าสุดค่ะทางเพจของคุณเจริญสุขลิ้มบรรจงกิจนะคะได้โพสต์คลิปที่มีนักข่าวสาวรายหนึ่งเนี่ยได้รายงานข่าวในอิสราเอลโดยระบุข้อความว่านักข่าวสาวชาวโรมาเนียที่อิสราเอลต้องก้มลงหมอบกับพื้นขณะรายงานข่าวโดยบอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงจรวดของกลุ่มฮามาสนะคะแต่ใน background ของนักข่าวเนี่ยคนดูเนี่ยกลับเห็นผู้คนบริเวณนั้นเนี่ยทำตัวปกติทั้งเดินแล้วก็ขี่จักรยานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะโดยบอกว่าเรื่องปกติของนักข่าวธิปไตยและเขาบอกว่าสร้างข่าวเท็จให้เกิดความน่ากลัวหมดความน่าเชื่อถือ สร้างภาพตลอดเวลาน่าจะเอานักข่าวสาวบ้านเราเข้าสังกัดด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะชาวเน็ตยังบอกอีกว่าถปน.มีทุกประเทศ CNN ก็ครั้งหนึ่งแล้วที่ยูเครนบริบทคนรอบข้างเนี่ยผู้คนใช้ชีวิตชิลมากคุณนักข่าวคะคุณสร้างคอนเทนต์ระดับนี้เนี่ยช่วยกลับไปเรียนการแสดงดีไหมคะ